สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้จีออนก็จะมาทำการสอนย้อมสีผมสไตล์นีออนแบบที่จีออนใช้อยู่ตอนนี้เลยล่ะครับ ก็ใช่แล้วละมันช่างสวยสด งดงาม โดดเด่นทันสมัย และมีสไตล์ไม่ซ้ำรูปแบบใครเลยล่ะเนาะ ก็คงอยากจะรู้วิธีทำกันแล้วสินะ งั้นก็ อย่ามัวเสียเวลาไปเลยดีกว่า งั้นไปรอรับชมวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะ ว่าไหมล่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าผู้ชมคนไหนมีสีผมที่เป็นสีผมพิเศษ เหมือนจีออนที่ใช้ในตัวอย่างตอนนี้ก็รีเซ็ตให้กลายเป็นสีดำซะก่อนละนะ ถึงจะใช้ได้ละ ไม่สิ ต้องเรียกว่าจะปรับได้ง่ายขึ้นมากกว่าละนะ ฉันคิดว่าน่าจะทำเป็นกันแล้วละ ก็สำหรับใครที่ทำไม่เป็นก็ทำตามจีออนได้เลย คือกดเปลี่ยนเป็นสีดำ เสร็จแล้วก็กดปุ่มเปลี่ยนสีซะละ หน้าตาเมนูที่พาเข้ามาก็จะลักษณะประมาณนี้แหละนะ หลังจากนั้นให้เรากดการปรับแต่งผมอันที่หนึ่งนะครับ การกดตรงนี้เป็นการช่วยเสริมความชัวร์แค่นั้นเองละ หลังจากนั้นก็ให้เลื่อนปรับสีผมช่องล่างนะครับ ก็ปรับไปตามระยะที่จีออนได้ทำไว้นี่เลย คือเกือบสุดแต่ก็ไม่ต้องสุดเนาะ และก็ให้เลื่อนส่วนกลาง ก็ปรับตามจีออนเลยนะครับ ก็ส่วนแรกของการปรับสีผมจะทำให้สีผมออกมาดู
ดำด้านหรือดำเงา
ปรับส่วนที่สองตั้งค่าผม และเลื่อนแถบกลางไว้เหมือนที่จีออนทำไว้นี่เลย จากนั้นก็ให้เลื่อนแถบล่าง ไปในระยะที่จีออนทำไว้เช่นกัน ทำตามในคลิปเลยละเอาง่ายๆ <laughs> ต่อมาก็ให้เลือกสีที่จะเป็นเงาพื้นหลังของสีผมแล้วนะ หลังจากเลือกได้แล้วก็ให้ทำการเลื่อนแถบล่างไปให้สุดเลย และเลื่อนแถบกลางไปให้เกือบสุด เช่นกันละ และกดปรับสีผมอันที่สาม หลังจากเข้ามาแล้วให้ทำการเลื่อนแถบกลางนะครับ ไปให้สุดฝั่งขวา จากนั้นก็เลื่อนแถบล่างมาให้สุดฝั่งขวาเช่นกันละ ส่วนที่สามนี้จะเป็นส่วนแห่งแสงสะท้อนของสีผมนะครับ ซึ่งใช่ มันจะเป็นจุดสนใจและไฮไลท์ของสไตล์นีออนเลยล่ะนะ และก็อย่าลืมเลือกสีด้วยล่ะนะ พอเลือกสีได้แล้ว ก็ส่วนจีออนจะเอาสีฟ้านะครับ หลังจากเลือกสีได้แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการปรับแต่งสีผมแล้วล่ะ ต่อมาถ้าใครอยากเปลี่ยนสีเป็นอย่างอื่นก็บอกเลยว่าโคตรง่าย ก็คือให้กลับไปที่แม่แบบสอง เพื่อเปลี่ยนสีตามต้องการ เสร็จแล้วกลับไปที่แม่แบบที่สาม เพื่อเปลี่ยนสีตามต้องการ แล้วก็ส่วนใครที่ไม่จริงจังเรื่องเงาสะท้อนของสีนะครับ ก็สามารถปรับในแม่แบบที่สาม เป็นสีอะไรก็ได้ตามต้องการ มันง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะ จีออนนี่กดเปลี่ยนสีเล่นเป็นดิสโก้อย่างได้เลยล่ะนะ สำหรับคลิปนี้จีออนขอช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอทำการจบเพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ขอบคุณที่มารับชมล่ะนะ